อ่าใช่ครับเพราะคุณครูนะสัญชาตญาณก็คือปกป้องเด็กจนวินาทีสุดท้ายก็คือสามคนที่ไม่สามารถออกมาได้ที่อยู่กับเด็ก คุณครูสามคนเนี่ยคืออยู่กับเด็กจนวินาทีสุดท้ายจนต้องเสียไปกับน้องด้วยเลย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมนนท์นาวินอีกเหมือนเดิมเราก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไฟไหม้ รถเด็กนักเรียน เด็กนักเรียนกลุ่มนี้เดินทางมาจากจังหวัดอุทัยธานี เดินทางไปตามถนนวิภาวดีรังสิตถึงหน้าห้างเซียรังสิตพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ล้อรถยนต์ทางด้านขวาเนี่ยนะครับได้ระเบิดขึ้นมาโต้มขึ้นมา จากนั้นเกิดไฟลุกไหม้ ไม่มีผู้ใดสามารถช่วยเหลือได้ทำให้น้องๆเด็กๆนักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยเสียชีวิตรวม ยี่สิบสาม รายซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้สื่อโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็นไลน์เป็น TikTok หรือว่าใน YouTube เนี่ยนะครับก็พยายามนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาพูดคุยมาวิเคราะห์ถึงมูลเหตุถึงสาเหตุถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมาวันนี้ผมได้นั่งอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งแต่ท่านบอกว่าขอปกปิดรูปร่างหน้าตาว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นได้ นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยมาเจาะประเด็นว่าการทัศนศึกษาเนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนมันมีความจำเป็นที่จะต้องนำเด็กนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ก็แล้วแต่นะครับมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับเบื้องต้น ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทั้งหมดจากหัวใจผมนะครับนนท์นาวินนะครับขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยเราเข้าประเด็นกันเลยพี่น้องอาจารย์ครับถามนิดนึงนะครับเรื่องราวอุบัติเหตุไฟไหม้รถเด็กนักเรียนที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยในความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใจสลายค่ะ
ครับ
พอได้รับข่าวครั้งแรก ก็รู้สึกสลดหดหู่ น้ำตาไหลเลย เพราะว่าลูกๆที่เสียชีวิตนั้น อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยเป็นเด็กนักเรียนระดับประถมนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นเด็กเล็กส่วนมากเด็กที่ไม่รอดเนี่ย จะเป็นเด็กอยู่ในช่วงชั้นเรียนช่วงชั้นที่หนึ่งคือเป็นเด็กปหนึ่งปสองปสามอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
นะคะ แต่ที่หดหู่มากก็คือเด็กไปกองรวมกันอยู่ที่ท้ายรถ ซึ่งมี คุณครูโอบกอดเด็กๆอยู่ เรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ กระชากหัวใจสังคมมาก กระชากหัวใจคนที่ได้รับรู้มากอย่างดิฉันเนี่ย เป็นครู นะคะ เคยเป็นครู รู้สึกเลยว่า ความผูกพันระหว่างครูกับเด็กเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ ไม่ต้องพูดถึงพ่อแม่หรอกค่ะ เขาจะเสียใจขนาดไหน แค่เราเป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเด็กมาเนี่ย พอเจอข่าวแบบนี้
ครับ
ยอมรับได้เลยค่ะใจสลาย ไม่มีความสุขเลยทั้งวัน นะคะ
คือภาพที่ พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับตามสื่อต่างๆเนี่ยตามช่องทางต่างๆเนี่ยนะครับมันมีบางภาพบางช่วงบางตอนเด็กๆนักเรียนเนี่ยเหมือนว่ามันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ทางด้านหน้าก่อนเด็กๆนักเรียนหรือว่าคุณครูเนี่ยนะครับก็ไปอยู่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะนั้นภาพด้านนอกที่พวกเราได้เห็นเนี่ยนะครับก็มีเขาเรียกว่าหนึ่งพนักงานขับรถก็เห็นแวบๆอยู่นะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสาเนี่ยพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือนำถังดับเพลิงเนี่ยวิ่งเข้าไปแต่ว่าถังดับเพลิงเนี่ยมันมีแค่สามถึงสี่ถังเท่านั้นมันไม่สามารถที่จะไปดับไฟได้แต่นะครับเมื่อมันดับไม่ได้ เนี่ยคิดมุมมองทีนี้เด็กๆซึ่งอยู่ในรถกลับคุณครูเนี่ยนะครับก็เกิดอาการร้อนนะครับจะทำยังไงได้ประตูหน้าก็ลงไม่ได้เหมือนว่าประตูเนี่ยมันเปิดไม่ได้ประตูฉุกเฉินซึ่งอยู่ด้านหลังเนี่ยก็เปิดไม่ได้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรเด็กๆกับคุณครูเนี่ยก็วิ่งไปข้างหลังนะครับทีนี้ทาง อาจารย์มองยังไงในขณะที่เด็กๆกับคุณครูเนี่ยเดินวิ่งไปเพื่อไปลงที่ประตูฉุกเฉินด้านหลังเนี่ย
คืออ่าตามภาพที่เห็นในข่าวนะ ไฟมันลุกขึ้นจากด้านหน้า
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นประตูหน้าเนี่ยเปิดไม่ได้ละ แล้วก็ไฟลุกเร็วมาก คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ามันยุบข้างหน้าเนี่ยมันยุบไปก่อน
ครับ
แล้วไฟก็ลุกจากด้านหน้าประตูหน้าเปิดไม่ได้ ซึ่งประตูด้านด้านด้านขวาไหม ใช่ไหมคะประตูด้านขวามันชิดติด
ครับ
barrier มันก็ไม่สามารถเปิดได้ เพราะฉะนั้นประตูด้านขวานี่ใช้ไม่ได้เลย เด็กจะออกมาเด็กกับครูเนี่ยจะออกมาทางนั้นไม่ได้เลย จะต้องมาออกด้านซ้ายอย่างเดียว ซึ่งด้านซ้ายถ้าประตูมันล็อก ประตูหน้าออกไม่ได้ก็ต้องไปออกประตูท้ายประตูหลัง
ครับ
มันเปิดไม่ได้ เด็กถึงไปกองอยู่ตรงนั้นค่ะครู
พอวิ่งไปที่ประตูหลังประตูหลังนั้นถูกล็อกอีก
เปิดไม่ได้อีก คือเราก็ไม่รู้ว่าด้วยกลไกหรือว่า
ครับ
หรือว่าด้วยความด้วยความที่อ่าคนขับเขาหายไปแล้วอ่ะ
ครับ
ค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดจากการตกตะลึง หรือว่ายังไงจึงทำให้ประตูหลังเนี่ยมันเปิดไม่ได้
ครับในเรื่องนี้นะครับตามภาพสื่อโซเชียลที่ผมได้เห็นเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกของผมนะครับคือในลักษณะที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยนะครับประตูเนี่ยมันเปิดไม่ได้ผมยังงุนงงยังสงสัยอยู่ว่าทำไม ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับรถก็แล้วแต่นะครับทำไมไม่ทุบกระจกหรือว่ากระจกนั้นมันมีอิทธิฤทธิ์มันมีปาฏิหาริย์มันทุบไม่ได้มันไม่แตกมันไม่ร้าวหรือยังไงและในตัวรถเนี่ยจริงๆมันต้องมีค้อนทุบ แต่เนี่ยไม่มีใครพูดถึงเรื่องของค้อนที่จะไปทุบทำลายเมื่อเกิดอุบัติเหตุหรือว่า รถยนต์เนี่ยตกลงไปในน้ำแต่ว่านี่ไม่มีใครพูดถึงเลยแต่ภาพที่เห็นเนี่ยมันมีจังหวะมันมีบางช่วงบางตอนที่ไฟเนี่ยมันยังไม่มาไม่ถึงด้านหลังของรถแต่ในขณะนั้นนะครับผมไม่แน่ใจว่าพนักงานขับรถเนี่ยทำไมไม่คิดพี่น้องแต่ภาพที่ผมได้เห็นจากสื่อโซเชียลเนี่ยก็คือพนักงานขับรถเนี่ยกระโดดลงทางด้านหน้าของประตูรถจากนั้นวิ่งไปตอนท้ายนะครับแล้วก็วิ่งไปหยิบจับถังดับเพลิงจากเขาเรียกว่าผู้ที่นำมาช่วยเนี่ยจากนั้นก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็หายไปเฉยๆพี่น้องนะครับก็รู้สึกเป็นภาพที่สลดเป็นภาพที่ค่อนข้างจะหดหู่พอสมควรทีนี้มาเข้าเรื่องถามอาจารย์นิดนึงเรื่องการไปทัศนศึกษาเนี่ยไม่ไปได้ไหมอาจารย์
ได้ค่ะ คือก็มีหลาย ๆ โรงเรียนที่เขา ไม่ไปไม่จัดทัศนศึกษานะคะ เพราะว่าเขาห่วงกรณีแบบนี้
ครับ
เอาเป็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นไปได้ที่ อย่างที่แอดบอกว่า ทำไมไม่ใช้ค้อนทุบ เรามาดูกันว่า ไอ้ระบบการตรวจสอบเนี่ย การตรวจสอบรถเนี่ย หรือว่าการเช็คสภาพรถเนี่ย
ครับ
ปีนึงครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วระหว่างปีเนี่ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันจะพร้อมไหม ถ้ามันไม่พร้อมระหว่างปีอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ในการประมาทที่จะใช้จะใช้รถที่มันไม่มีความพร้อมอ่ะ
คือ ครับ
ค่ะ มันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าปีละครั้ง มันน้อยไปหรือเปล่า
ถ้าพูดในลักษณะนี้อาจารย์กำลังจะโทษอะไร
ไม่โทษอะไรค่ะ โทษว่าเป็นอุบัติเหตุ และและโทษถึงความประมาท ไม่มีความพร้อม ของการที่จะจัดการเกี่ยวกับความปลอดภัย บ้านเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยจะเลินเล่อ
ครับ
จะเป็นส่วนใหญ่ ถามว่าค้อนมีไหมทุกประตู ถ้ารถใหม่ๆซื้อมา อย่างเรานั่งรถตู้เนี่ย รถออกมาใหม่ๆเนี่ยมีค้อนทุกหน้าต่างเลย
ครับ
นะคะ แต่นั่งไปนั่งมาค้อนมันก็หายหลุดหายไปบ้างอะไรไปบ้าง ก็ไม่มีการซ่อมไม่มีการบำรุงนะคะ รถบัสนี่ก็เป็นไปได้ นะคะ ที่ที่คุณบอกว่า ทำไมคนไม่ใช้ค้อนทุบ หนึ่งเด็กตัวเล็ก นะคะ อุบัติเหตุเกิดเร็วมาก เกิดเฉพาะหน้า
ครับ
เป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า เด็กเนี่ยอยู่ในช่วงชั้นที่หนึ่ง
ครับ
คือปหนึ่งปสองปสามเด็กเขาตกตะลึง พอเด็กตกตะลึงปุ๊บ เด็กเนี่ยไม่มีความรู้หรอกว่าจะต้องเอาค้อนไปทุบกระจก แล้วถ้าเกิดเด็กมันเอามีค้อนทุบเนี่ยเรี่ยวแรงของเด็กมันจะไหวไหมในการทุบกระจก
ครับ
อันนี้นะคะ สองคุณครูก็มัวแต่ดูแลเด็ก ตกตะลึงเหมือนกัน เอาเด็กเด็กไปกองกันอยู่ที่ท้ายรถไปให้ขวัญขวัญกำลังใจเด็ก
ครับ
ประกอบกับไม่มีค้อนในรถ นะคะส่วนคนที่เขาไปมาพบเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาพยายามช่วยค่ะไม่ใช่ไม่ช่วย
ครับ
นะคะเท่าที่ดูในสื่อโซเชียลบางคนเนี่ยพยายามแล้วค่ะที่จะช่วยหนึ่งพยายามเอาถังดับเพลิงเท่าที่หาได้ตอนนั้นอ่ะมันมีประมาณสี่ถัง
ครับ
มาช่วยแต่ไฟมันลุกโหมเร็วมากคุณคิดดูว่าก๊าซในใต้ท้องรถเนี่ยมันมีกี่ถัง
ครับ
มันเยอะมาก ถังดับเพลิงสี่ถังเนี่ยมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกมันก็คือการย่างสดเด็กและครู นะคะเพราะฉะนั้นจากคำถามที่ว่ายกเลิกได้ไหมได้ คือไม่ต้องมีหรอกการการทัศนศึกษาเนี่ยการ
ครับ
อ่าการจัดทัศนศึกษาสำหรับ เด็กๆโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยนะคะหลีกเลี่ยงซะเถอะค่ะ เด็กโตเนี่ยช่วงชั้นที่สองที่สามเนี่ยพอพอจะจัดได้นะคะเพราะว่าดูเด็กที่รอดมาเท่าที่เห็นคนหนึ่งอ่ะเขาอยู่ป
ครับ
หก เขาโตแล้วเขาสามารถที่จะมีความคิดที่จะตั้งสติและเอาตัวรอดได้แต่ส่วนเด็กเล็กช่วงชั้นที่หนึ่งเนี่ยปหนึ่งปสองปสามเนี่ยมันเล็กเกินไป
ครับ
คุณก็หลีกเลี่ยงได้ไปดูโรงเรียนที่เขาหลีกเลี่ยงการจัดทัศนศึกษาว่า ทำไมเขาถึงไม่จัดแล้วเขาจัดโครงการอื่นมาชดเชยไหมเด็กเขาโง่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้าไม่ไปทัศนศึกษาอ่านอกโรงเรียนเนี่ยหรือว่านอกสถานที่ไกลๆเนี่ยเด็กเขาจะโง่ลงไปมากไหมล่ะ คุณเลือกจัดทัศนศึกษาก็ได้ไม่ต้องไปยกโครงการนี้ไม่ต้องไปยกเลิกก็ได้แต่เลือกไปจัดกับเด็กที่โตกว่านี้
ครับ
ส่วนเด็กเล็กเนี่ยอย่าเพิ่มนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าความพร้อมการอ่าการดูแลความรักษาความปลอดภัยเนี่ยความพร้อมหรือการปรับอ่าความพร้อมของ ของรถลาหรือว่าสิ่งที่เป็นยานพาหนะเนี่ย
ครับ
ของบ้านเราเนี่ยมันก็ทำเฉพาะหน้า เวลาจะตรวจสภาพทีมมันก็ทำให้พร้อมทีหนึ่ง
ทีนี้จะมาถาม เรื่องการไปทัศนศึกษาเนี่ยมันเป็นโครงการของกระทรวงศึกษาธิการหรือว่าเป็นโครงการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดนั้นๆหรือว่าเป็น เฉพาะโรงเรียนโรงเรียนไป
เฉพาะโรงเรียนค่ะ
คือจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้
ใช่ค่ะถ้าโรงเรียนจะจัด
ครับ
ก็ขออนุมัติโครงการได้ นะคะไม่จัดก็ได้
อ๋อไม่จัดก็ได้
ก็ได้อพอข่าวมันออกมาแล้วเนี่ยหลายโรงเรียนที่มีโครงการนี้อยู่นะคะยกเลิก
ครับ
ทำไมทำได้อ่ะก็แปลว่าไม่จัดได้ดิ
ทีนี้กำลังจะถามว่า มันเกี่ยวข้องกับงบประมาณปลายปีหรือไม่ในเรื่องการจัดทัศนศึกษาเนี่ยเพราะว่าหนาหูเหลือเกินมีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชนคนไทยฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาตามสื่อตามเพจตามเฟซต่างๆเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณเพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องจัดถ้าไม่จัดเนี่ยมันจะไม่มีเงินทอนมันจะไม่มีงบประมาณเขาพูดกันถึงขนาดนั้น
อืมอันนี้
ในแง่คิดมุมมองอาจารย์มีความรู้สึกยังไง
อันนี้ในความคิดเห็นของดิฉันนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ที่ละเอียดอ่อนนะคะไป
ครับ ครับ
ยกทั้งหมดก็ไม่ได้
ครับ
เพราะว่า การจัดบางเอ่อของของบางแห่งเนี่ยเขาก็จัดโปร่งใส
ครับ
นะคะเราไปยกไม่ได้เราไม่เห็นข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องจัด
ครับ
ค่ะเงินงบประมาณเงินเหลือใช้เหลือจ่ายปลายปีเนี่ยก็ไปทำโครงการอื่นๆก็ได้ที่มันมีประโยชน์ต่อเด็กนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาเด็กไปเที่ยวหรือไปทัศนศึกษาหรอกไปทำอย่างอื่นก็ได้
การไปทัศนศึกษาก็คือการไปเที่ยวนั่นแหละ
ก็คือ การพาเด็กออกไปหาประสบการณ์
ครับ
นอกสถานที่นอกสถานศึกษา
ครับ
ค่ะอย่าเรียกว่าไปเที่ยวเพราะเรียกว่าไปเที่ยวนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
มันเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยใช่ไหม
ไม่ไม่ดีเลยนะคะคือเขาไปเขาก็ได้ความรู้กลับมานะคะ
ครับ
เขาไปไปเห็นสภาพอ่าสถานประกอบการที่จริงๆ
ครับ
หรือไปเห็นประสบไปเจอประสบการณ์จริงเขาก็ได้ความรู้กลับมามากกว่าในห้องเรียน
ครับ
นะคะ
ทีนี้การจัดทัศนศึกษาแต่ละครั้งเนี่ยไปกันทั้งหมดตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก หรือว่ามัธยมเนี่ยไปพร้อมๆกันไหมหรือยังไง
แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่แต่ละโรงเรียนจะจัดค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็อาจจะมีว่าช่วงช่วงสัปดาห์นี้
ครับ
เป็นของเด็กป หนึ่งป สอง ช่วงชั้นที่หนึ่งเด็กป หนึ่งป สอง ป สามหรือสัปดาห์ต่อไปเป็นช่วงชั้นที่สองก็คือป สี่ ป ห้า ป หกส่วนมากเด็กประถมก็จะมีแค่ แค่สองช่วงชั้นนะคะนอกจากขยายโอกาสถึงจะมีม หนึ่งม สอง ม สาม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้นะครับอยากจะสอบถามนิดนึงนะครับ คือในระหว่างการไปติดต่อประสานงานในเรื่องของการเช่ารถบัสเพื่อไปทัศนศึกษาเนี่ยนะครับ ผู้ที่ไปประสานงานหรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาจะไปดูไหมว่าสภาพรถคันนี้เป็นแบบไหนเป็นยังไงอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยครบถ้วนหรือไม่เเขาได้เข้าไปดูขนาดนั้นไหม
ถ้าตามหลักเกณฑ์ก็ต้องดูค่ะ
ครับ
ถ้าตามหลักเกณฑ์หรือว่าตาม ตาม แนวปฏิบัติที่ทางกระทรวง เขากำหนดไว้เนี่ยนะคะหรือว่าทางเขตพื้นที่กำหนดไว้เนี่ยก็ต้องดู
ครับ
ก็ต้องมีระบบความปลอดภัยการทำประกัน อะไรนะคะก็ต้องดูต้องต้องตรวจสอบให้มันให้มันมั่นใจว่าปลอดภัยอะค่ะ
หนึ่งนะครับพนักงานขับรถเนี่ยต้องดูแน่นอนใช่ไหมต
แน่นอน้ค่ะแล้ว
องให้เจ้าของสถานประกอบการเนี่ยคัดเลือกว่าพนักงานขับรถคนนี้มันเสพยาหรือไม่มันดื่มสุราหรือไม่
ใช่ ใช่ค่ะ
เออต้องดูถึงพฤติกรรมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรถอ่าบัสหนึ่งคันเนี่ยหนึ่งมีพนักงานขับรถสองมี พนักงานอ่าติดตามไหม
อันนี้แล้วแต่ระยะทางอะค่ะ
ครับ
ค่ะระยะทางถ้ามันไม่ไกลก็คือเขาก็คงไม่ต้องไม่ต้องใช้พนักงานถึงสองคนอะไรเงี้ยคนติดตาม
อ๋อก็คือใช้พนักงานขับรถคนเดียวแล้วก็เป็นคุณครู
ส่วนมากก็พนักงานคนเดียว ค่ะ
ที่เดินทางไปด้วย
ใช่คุณครูต้องไปคุมเด็ก รถคันหนึ่งต้องเป็นต้องมีคุณครูไปคุมเด็ก
ครับทีนี้รถแต่ละคันเนี่ยเขาจะมีการบันทึกรายชื่อไหม
มีค่ะแน่นอนเลย
ว่าบนรถคันนี้มีใครบ้าง
ใช่ค่ะต้องมีแน่นอน
อ๋อ
อันนี้ส่วนมากนะคะ ที่จัดที่เท่าเท่าที่มันเป็นไปได้เนี่ยอย่างโรงเรียนขนาดกลางเนี่ยก็จะมีประมาณเด็กที่ที่ที่สูญเสียเนี่ยมันมันเป็นโรงเรียนขนาดกลางใช่ไหม
ครับ ครับ
มันมีเด็ก ประมาณร้อยกว่าคนซึ่งซึ่งไปทัศนศึกษาครั้งนี้มีสามบัสนะคาดว่าน่าจะไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าน่าจะมีเด็กที่คละกัน คละกันแล้วระหว่าง อ่า ระหว่างช่วงชั้นน่ะนะคะ
ครับ
เพราะว่า ไอ้เจ้าน้องที่รอดมาเนี่ยป หกบอกว่ามีน้องป หนึ่ง
ครับ
อยู่ในนั้นด้วยแปลว่ามันมีทั้งป หกและป หนึ่งอยู่ในนั้น แปลว่าเขาต้องค้ากันค่ะ
ที่ ค้ากันอ่า
แต่รายชื่อก็ต้องมี
ครับทีนี้
ว่าอ่า
ดูจากภาพนะครับ ความสูญเสียเนี่ยส่วนมากจะเป็นเด็กเล็กประมาณป หนึ่ง ป สอง ป สาม ประมาณเนี่ยนะครับก็จะ
ค่ะ
เสียชีวิต เยอะนะครับทีนี้ทางครูบาอาจารย์เนี่ยได้มองไหมว่าต้องเอารุ่นพี่ตัวโตๆเนี่ยไปดูแลรุ่นน้องป หนึ่ง ป สอง เนี่ยต้องคะเขากันในลักษณะนั้นไหม
ก็แล้วแต่แต่ละโรงเรียนจะจัดนะคะแต่บางบางโรงเรียนอย่างโรงเรียนขนาดใหญ่เนี่ยส่วนมากเท่าที่เห็นนะคะ
ครับ
เขาจะจัดเด็กไปเป็นไปเป็นแบบระดับชั้นเลยอย่างป
อ๋อ
อ่า สัปดาห์นี้อนุบาลนะก็หรือหรือเอางี้ดีกว่าอ่าสมมุติสัปดาห์นี้เป็นปหนึ่งนะก็ปหนึ่งยกชั้นเลยทุกทั้งสายชั้นเลยเป็นปหนึ่ง
ครับ ครับ
เนี่ยไปพร้อมกันเลย อ่าสัปดาห์หน้าเป็นปสองสัปดาห์ต่อไปเป็นปสามนะสมมติว่าโรงเรียนขนาดใหญ่มันจะมีเด็กเป็นพันคนใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
ก็มีไม่ได้คะเด็กก็มี
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นโรงเรียนขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะคะเด็กเพราะเพราะว่า เด็กมันจำนวนเด็กมันไม่มากคือมันมันสามารถที่จะไปรถคันเดียวกันได้ค่ะ
ครับ อ๋อนะครับก็จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับในแง่คิด มุมมองส่วนตัวของผมเองนะครับก็ คือมันเป็นอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่นะครับทำให้เด็กๆน้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับเออเท่าที่จำได้มันน่าจะมี หลายสิบปีมาแล้วนะครับอันนั้นเป็นเรื่องอุบัติเหตุ รถเมล์นะครับรถบรรทุกนักเรียนเนี่ยชนกับ รถบรรทุกสิบล้อหรือรถพ่วงเนี่ยเหตุเกิดในพื้นที่ลาดกระบังหรือยังไงเนี่ยแหละตอนนั้นนะครับอันนั้นก็เสียหายเยอะนะครับแต่ว่าครั้งนี้นะครับมันเป็นภาพที่ค่อนข้างจะ
มัน
สลดโหดหู่นะครับมันเป็นภาพเกินความคาดหมายมันเป็นอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
มัน มันหดหู่พอๆกับถูกกราดยิงนะคะ
อืม ก็เมื่อปีไหนอ่ะสองสามปีที่ผ่านมามีเหตุอ่าเขาเรียกว่ากราดยิงในพื้นที่หนองบัวลำพูหรืออุดรนี่แหละนะครับก็ทำให้เด็กๆชั้นอนุบาลนอนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะตอนนั้นนะครับ
ตอนนั้นก็หดหู่มากคุณครูก็เสียชีวิตท้องด้วย
ครับอันนั้นก็เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับส่วนเรื่องนี้นะครับก็เรามารอรอดูนะครับว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาจะไป ดำเนินคดียังไงกับหนึ่งพนักงานขับรถสองเจ้าของสถานประกอบการก็คือเจ้าของรถนั่นแหละนะครับว่าเขาจะไปดำเนินคดียังไงทั้งนี้และทั้งนั้นวันนี้ทั้งวันนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเป็นข้อมูลการตรวจ อัตลักษณ์นะครับของน้องๆแล้วก็คุณครูผู้ที่เสียชีวิตนะครับส่วนในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีมันเป็นแบบไหนเป็นยังไงนะครับครอบครัวญาติมิตรผู้ปกครองเด็กๆเนี่ยนะครับจะมีความเศร้าโศกเสียใจยังไงเดี๋ยวผมจะแทรกภาพเข้าไปให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับแต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งร้ายแรงนะครับก็ฝากให้ ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดทัศนศึกษานะครับช่วยไปดูว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนแต่ในขณะนี้นะครับสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็พูดกันเหลือเกินนะครับบอกว่าไอ้จัดไปทัศนศึกษาเนี่ยมันมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนมันเป็นเรื่องของงบประมาณไม่จัดได้ไหมไม่จัดได้ไหมนะครับมีเสียงจากพี่น้องประชาชนนะครับเนี่ยมันดังเข้ามาเยอะไปดูเถอะตามเพจตามเฟซตาม TikTok หรือว่า YouTube เนี่ยเยอะมาก
ก็ ก่อนจะจบรายการนะคะขอฝาก ครูคุณครูนะคะผู้เกี่ยวข้อง ที่จะจัดทัศนศึกษานะคะให้ ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับความปลอดภัยของเด็กนะคะโดยเฉพาะบนรถเนี่ยนะคะ อย่าละเลยนะคะช่วยตรวจสอบช่วยดูให้มั่นใจ ไม่ต้องเร่งรีบให้มันทันปีงบประมาณนะคะ รายละเอียดตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะอย่าอย่าละเลยมันจะเกิดเป็นความประมาทเลินเล่อและทำให้เกิดการสูญเสียยิ่งใหญ่
ก่อนที่จะจบรายการนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติมิตรของน้องๆแล้วก็ของคุณครู ที่เสียชีวิตมาณโอกาสนี้นะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วย